Siapa? มันอีกตกแห้งได้ส่วนกับมันใช้ในการอื่นแล้วมีแน่แน่ากาันคันว่ามาเข็บซาตกเลยค่ะนั่นลายอยู่เอาข้าวเลยเต,เต็มอันนี้เลยตอนนี้ฝนตกนะ ฝนกำลังไปหาการหาเนื่องตัวมดแทนฝนกำลังไปนะเก็บเจอหน้าฝนตกตอนนี้เอามาการกีแอด,ดเก็บเจอหน้าน,นี่นะอย่างฝนตกใหม่มั่ก็ี้มีแต่พวกที่เคบพวกกระเบาเนี่ออกมาเนะ อล้วก็พออึ่นนั่นนี่ตัวนี้เป็นตัวที่ซองแลละขอได้นเนี่ยหอบแขก

ในด็กเลยเ่ลสองเลยเด้ดกัน้ยเดนม้กันยดกมยูดกู้กันัยพูยพูกันกม้นันมัยนมัน้ย โอ้ยนี่มีกระต่ายแดนเขาปลาเรานะแค่บ,บานเลยนะกระต่ายนะเขาเอามากาดนี่กับระยะจากบ้านเลยหนึ่งกิโลเมตรประมาณหนึ่งกิโลเมตรจากบ้านนะขอกระต่ายว่างได้นะี่มพอขึ้นวาเห็นเบิงเ้งไปเอา้าก็เป็นกระต่ายหล่นให้หล่นท่านเลยไนดะ้พันตัวมาเลยครับหล่นท่านหน้าเลย กรสอบเาแลก็มันสิคานมาหาเลยอตัวเม่แลก็ได้มาหอดเพียงหน้าป่ดนี่เพียงหน้าเฮาพากความมาจะมาะเนื่อแต่ไเติมได้อื่นๆกันน่ะอือได้อยมองข้าวโ,โตี่แแล้วองาวสสามสิบนี่แหละควบตัวนึง่งมาเมื่อนีแลก็ได้กับมาหอดเพื่อนบัดนี้ นะผู้ถ่ายค้นปิงอื่นไ้หนากระตือนว่อ้านอนหนากระตือนจากไหนจากเดิมนรอสามสามสิบสองสิบนะอันทีงอยากกินเลยฮะนกบ๊ก วันนี้เฮาก็ออกมาหน้าได้นอ้จะเอาอึงมาต้มอึงที่ไปกาดเมื่อคืนนี่ตั้งจากฝนตกแล้วก็อึงออกเมื่อคืนไปดีดูมากรแลนมาเปียกปัดบนะสิมาต้มอึดใส่อึงกะไม่มาค้ำอ่อน สิมาต้มใส่กับอึงเมื้อนี้สิมาคนมันตน้นก็กเลยเอาอึ่งมามต้มกินเลยเสียร์กระตันหองนะ,อะสองคนหเห็ด้วยเลกิ้นนะดิ้นนะอึ่งพี่ได้เมื่อคืนนี่ได้ร้ายอยู่แต่ว่าแบ่งให้เขานั่นมานันนี้ก็เลย เ,เดือดเด็กอามาต้มกินต้มกินนี่ยังแล้วเขาจริงยังแต่คนมันเมื่อมานี่แตงโมดังไฟต้มอึ่งต่อมจ้ามานี่ผ่าเสือผักแพลวิักแพลคนไทยก็มี มันนะทางอึนทกกางกระตัน okay. Okay. ต้มสว่า ใครไม่มีบ่พไม่มีล่ะกินไข่นะนั่นตัวไม่ะเ้าไ่ขไ่ไ่งีข้าไ่งิ่งเขิ่ข้าไวิ่งขิ่งิ่ไปเ้วงไิข้าว่เข้่ิข่าวนะ่ิ ่เปล่าอืมใช่ใช่คุณนี้เหี่ยวขาวก่อนมูเอาอีกตัวหนึ่งบ่ แซบอ่บข้าวอันนี้เพ,พื่อมั่ไงตับมัน ตอนแรกยังกินบ่หมัด อ,อืงมีผักแพลวน้ำแร่นี่แค่ปลูกไว,ว้กลนทายนายนี่นะ อย่บอ่ะเผ็ดพูดเผ็ด กินข่าวน้ำกันได้ทุกคนกินข่าวแลยจังสิยดข่าไปคนมันขึ้นรถแล้วก็เสียดเมื่อ เป็นแนวมุกเพชรบอสเพชรจนใส่แสบแห้งตั <oda> ้งโมยาตำลังหมูนี่อันนี้นอนละ ก็คินน้ำแล้วก็คลิปนี้ก็สิดได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอมคขอบใจที่ติดตามนะครับสม้คมคลิปน้าพบกันใหม่